ภารกิจคณิต Mission ในวันนี้ Mister Zero จะพาทุกคนมาสนุกไปกับการคิดคำนวณ โดยการวางแผนจ่ายไฟฟ้าที่ใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์หลากหลายทฤษฎี และโจทย์ของวันนี้จะยากแค่ไหน ลุ้นไปกับพวกเขาได้เลยครับ
ได้เวลามาสนุกกันในคณิต Mission
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนเดช ลาภพัวสิริ ชื่อเล่นชื่อตั้ง อายุสิบขวบครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกวีเกตแก้ว ชื่อเล่นชื่อกาย อายุเก้าขวบครับ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธิราพร ลาภภูวสิริ ชื่อเล่นชื่อตวง อายุแปดปีค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
วันนี้เราผู้กล้าดูเรียบร้อยน่ารักขนาดนี้ เจอโจทย์ยากๆไปจะไหวไหมล่ะครับ แต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะซ่อนความเก่งไว้ก็ได้
ตัวมีอะไรบ้าง
มีหมวก มีเจลแอลกอฮอล์ด้วย สบู่ สวัสดีครับมิสเตอร์ซีโร่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้กล้าทั้งสามยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคณิต Mission วันนี้เนี่ยพวกเธอจะได้มาร่วมเล่นเกมสนุกๆที่เกี่ยวกับไฟฟ้าที่กฟผ.หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหวังว่าพวกเธอจะทำมันสำเร็จนะและตอนนี้เนี่ยเรามาเริ่มอุ่นเครื่องกันดีกว่ากับภารกิจแรกของฉันภารกิจคิดเลขเร็ว Speed Quiz
ภารกิจคิดเลขเร็ว Speed Quiz ผู้กล้าทั้งสามต้องตอบคำถามคณิตศาสตร์ ห้า ข้อ ซึ่งมีเวลาข้อละ สิบห้า วินาที และตอบได้ครั้งเดียว โดยจะต้องตอบให้ถูกครบ ห้า ข้อเท่านั้น จึงจะได้ตัวช่วยในภารกิจต่อไป
อ้าวมาแล้วผู้แข่งขันทั้งสามคน สวัสดีครับสวัสดีครับสองหนุ่มหนึ่งสาวยินดีต้อนรับเข้าสู่คณิต Mission นะครับเราจะมีโจทย์ทั้งหมดห้าข้อแต่ละข้อเราจะมีเวลาคิดเพียงแค่สิบห้าวินาทีเท่านั้นลุยกันเลยไหม
ลุยกันเลยครับ
สำหรับข้อแรกเล่นข้อไหนดี
ข้อสามค่ะ
ข้อสามน้องตวงเลือกมา มาครับ
เราควรได้สิบเก้าไหมอะ
ใช่ ลองสิบเก้าดู เนี่ยเห็นไหม ลองดูลองดู ตอบครับ
ตอบ
ตอบว่าสิบเก้าครับ
สิบเก้าถูกหรือเปล่า
ถูก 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 ถูก
สิบเก้า เยี่ยมมาก
จากแบบรูปของตัวเลขที่เรียงกันนี้มีความสัมพันธ์กันแน่นอนครับแต่หลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องของจำนวนคี่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะว่าไม่มีเลขเก้าและสิบห้าซึ่งความสัมพันธ์ที่แท้จริงก็คือทุกจำนวนเป็นจำนวนเฉพาะหรือจำนวนที่มีเพียงเลขหนึ่งและตัวของมันเองที่หารลงตัวครับฉะนั้นเลขจำนวนเฉพาะที่ถัดจากสิบเจ็ดก็คือสิบเก้านั่นเอง
ข้อต่อไปเล่นข้อไหนครับ
ข้อหนึ่งครับ
พี่กายเลือกเล่นข้อหนึ่งนะครับโจทย์เขาบอกไว้ว่า
ยี่สิบหารร้อยยี่สิบได้หกหกหารสามได้สองสองหารสองได้หนึ่งตอบหนึ่งใช่ไหม หนึ่งใช่ไหม ขอตอบครับ
ตอบว่า
หนึ่งครับ เพราะว่าร้อยยี่สิบหารยี่สิบได้เท่ากับหกครับ หกหารสามได้สองครับสองหารสองก็เท่ากับหนึ่งครับ
แล้วมันจะเป็นคำตอบที่ถูกหรือเปล่า
ถูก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 หนึ่งเอาหนึ่ง
ถูกต้องครับ เก่งมาก โอเคข้อต่อไป
ขอข้อสองครับ
สิบห้าวินาทีของข้อสอง โจทย์มีอยู่ว่า
ห้าร้อยหารห้าได้ยี่สิบ
หนึ่งในห้า
ยี่สิบตอบครับ
ตอบว่า
ยี่สิบครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยี่สิบล่ะเป็นคำตอบที่
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก่งมากครับเก่งมาก
ก็ทำได้ค่ะแต่ว่าบางข้อก็ยังไม่ได้เรียนก็ต้องให้พี่ตั้งช่วยค่ะพี่ตั้งคิดเลขเร็วแล้วก็เก่งมากเลยค่ะ
ข้อต่อไปเลือกเล่นข้อไหนดี
ห้าค่ะ
ข้อห้า และโจทย์ข้อห้าก็คือ
อันแรกก็ยี่สิบสองเราต้องเอายี่สิบสอง
สองสองสองบวกสิบ
สอง
ตอบครับ
ตอบว่า
สองร้อยสามสิบสามครับ
เรามาดูกันว่า สองร้อยสามสิบสาม เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า
ถูก
ต้อง
ถูก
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 ถูกต้อง
ถูก
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ เอาละข้อสุดท้าย เรามาดูกันว่า โจทย์เขาบอกว่าไง วู้
กลับหลังหันเป็นการ
กลับหลังหัน ก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ก็ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
โอเค ตอบว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ
น้องตวงอ่ะตอบว่า
หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ
ผมก็ตอบว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ทุกคนตอบหนึ่งร้อยแปดสิบหมดเลยถูกไหม
ขอให้ถูกครับ
ขอให้ถูก และมันก็ต้อง
ข้อที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดน่าจะเป็นข้อสี่นะครับเพราะว่าเป็นข้อที่ผมมั่นใจในเรื่องนี้อยู่แล้วครับวงกลมมันมีสามร้อยหกสิบครับครึ่งหนึ่งก็หนึ่งร้อยแปดสิบครับ ถูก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 
หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ถูกครับผม
ข้อนี้ต้องตีความคำว่ากลับหลังหันก่อนครับซึ่งเป็นการหมุนตัวเองครึ่งรอบและการหมุนนั้นจะสัมพันธ์กับองศาครับโดยการหมุนหนึ่งรอบจะมีทิศทางที่เปลี่ยนไปสูงสุดก็คือสามร้อยหกสิบองศาครับฉะนั้นการหมุนครึ่งรอบก็คือสามร้อยหกสิบหารด้วยสองก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองล่ะครับ
ภารกิจคิดเลขเร็วผ่านครับ อ่ารับโทรศัพท์เลย Mister Zero คงจะโทรมา
ฮัลโหลครับ Mister Zero
การคิดเลขเร็วของพวกเธอเนี่ยถือว่าเยี่ยมยอดมากๆเลยนะเนี่ย <laughs> และฉันบอกได้เลยนะว่าพวกเธอจะได้ใช้อีกแน่นอนในภารกิจต่อไป เพราะว่าหน้าที่ของพวกเธอก็คือการส่งไฟฟ้าให้เข้าถึงในแต่ละพื้นที่ภายในเวลาที่กำหนดถ้าพวกเธอพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยกับภารกิจท้าสมอง Brain Challenge
ภารกิจท้าสมอง Brain Challenge ผู้กล้าทั้งสามต้องช่วยกันทำภารกิจที่ต้องใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์ให้สำเร็จภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดเพื่อสิทธิพิเศษในภารกิจสุดท้าย
โอ้ ยินดีต้อนรับสู่ภารกิจที่สองครับ ฟังรายละเอียดจาก Mister Zero
สวัสดีค่ะ
ภารกิจนี้เนี่ยมีชื่อว่า Power Manager ตรงหน้าของพวกเธอนั่นก็คือผังเมืองจำลองที่ฉันสร้างขึ้นมาและหน้าที่ของพวกเธอก็คือต้องคิดหาวิธีการวางสถานีไฟฟ้าและโยงสายไฟในแต่ละจุดในผังเมืองเพื่อให้แต่ละพื้นที่นั้นมีไฟฟ้าใช้อย่างครอบคลุมผู้ช่วยของฉันเนี่ยจะเป็นคนกำหนดโซนพื้นที่ให้กับพวกเธอซึ่งในแต่ละพื้นที่นั้นจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีไฟฟ้าใช้เดี๋ยวฉันจะเริ่มสถานีหลักให้กับพวกเธอตอนแรก โดยรัศมีของไฟฟ้าในแต่ละจุดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง กิโลเมตรนะอุปกรณ์ของเครื่องใช้ที่พวกเธอจำเป็นจะต้องใช้เนี่ยฉันเตรียมมาให้แล้วส่วนตัวช่วยก็อยู่ที่ผู้ช่วยของฉันเรียบร้อยแล้วภารกิจนี้พวกเธอมีเวลา สิบห้า นาทีเท่านั้นนะถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย
พื้นที่ที่ต้องการใช้ไฟฟ้าที่กำหนดให้มีเขตที่อยู่อาศัย สอง เขตชุมชน สาม สถานที่ราชการ สี่ เขตโรงงานอุตสาหกรรม บนแผนผังนี้กำหนดไว้ว่าหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตร แล้วนี้ Mister Zero ใจดีมอบมาให้ วงเวียน
รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาลองวางผังเมืองนะครับ
เสาไฟใหญ่จุดผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ และนี่คือสายไฟ ใช้ให้เพียงพอกับจุดที่กำหนด เริ่มปฏิบัติการ
เราต้องการไม้บรรทัดเดี๋ยวเราเก็บไม้บรรทัดให้ เอา
แค่ไหน
ตรงเนี้ยวัดจากศูนย์เซนไปห่างกันสิบสองเซน เราใช้อุปกรณ์วงเวียนไม้บรรทัด แล้วก็ปากกาครับ ก็จะยากนิดนึงครับ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นและง่ายขึ้นครับ
ภารกิจที่สองเนี่ยครับ ทีมเราไม่ได้แบ่งหน้าที่กันครับ แต่ว่าช่วยกันทำตรงจุดต่างๆ เพื่อให้เสร็จเร็วขึ้นครับ
เราต้องเอาวาง อันนี้
ภารกิจนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ แต่เป็นการใช้คณิตศาสตร์เรื่องระยะทาง เรื่องรัศมีมาช่วยในการวางผังจ่ายไฟฟ้าล่ะครับ
ไปสิบสองอยู่ รัศมีคือสิบสองกิโลหรือสิบสองเซนติเมตรครับ
ตอนนี้กำลังวงรัศมีไปบน
โซนที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
เอาว่า คราวนี้ก็ทำของบ้านนี้ด้วย
นี่โซนอะไรครับ
อันนี้โซนชุมชนครับ
ชุมชน
โซนชุมชนเป็นที่พักเป็นคอนโดมิเนียม
ตรงทำนี่
ภารกิจที่สองก็เข้าใจค่ะ แล้วก็พอทำได้ค่ะ พี่กายเก่งมากเลยค่ะ ช่วยพี่ตั้งวางเสาไฟแล้วก็วัดวงเวียนค่ะ
สถานที่ราชการเอาน้องตวงเป็นคนกำหนดรัศมีจะมีอะไรบ้างครับที่เป็นสถานที่ราชการ
โรงพยาบาลสถานีตำรวจครับ
โรงเรียน
กายเริ่มใช้หน้าเลยส้มช่วยกายปะ
เอาละครับเริ่มมีการแบ่งหน้าที่นะครับพี่กายเริ่มทำการเดินสายไฟฟ้า
เสร็จแล้ว
เอาปลายเชือกปลายเชือกมาทำพยายามทำให้ตรงนี้ตึงที่สุด
สายไฟฟ้ามีจำกัดนะเดี๋ยวมาถึงนี่แล้วไม่พอนะ
เดี๋ยวพี่ช่วยจับเอง
แล้วก็เอาอันนี้เป็นอันสุดท้าย ได้แล้ว
ไหนมีอันไหนล้มไหม อ้าวล้มล้มในความจริงถ้าเสาล้มนี่สายไฟขาดไฟดับทั้งเมืองนี่ก็อาจจะเพราะว่าสายไฟมันตึงไปลองมองไปดูสายไฟจริงเขาจะเหลือเผื่อเอาไว้ไม่ให้มันตึงมาก อ่ะลองขยับจะขยับตรงไหนยังไงจะขยับตรงไหนยังไง
โป้งถอดมาถอดมาถอดใหม่หมดเลย ภารกิจนี้ยากตรงให้เราเอาสายไฟค่ะไปพันรอบเสาไฟฟ้าโดยไม่ให้หย่อนเกินไปแล้วก็ตึงเกินไป
พอกำหนดความยาวสายไฟน้องๆเลยพยายามจะขึงให้ตึงจะได้ยาวถึงสถานีสุดท้ายครับแต่ความเป็นจริงนั้นเชือกเส้นนี้สามารถขึงได้เพียงพอโดยเผื่อระยะหย่อนเอาไว้แล้วครับสุดท้ายก็ปรับกันจนสำเร็จในที่สุดละครับ
อยากจะให้อธิบายว่าทำไมถึงออกมาเป็นอย่างนี้
อันนี้คือแหล่งกระจายไฟฟ้าครับ อันนี้ก็จะส่งไฟฟ้าไปที่จุดนี้ทำให้จุดนี้ได้รับไฟฟ้า ซึ่งเป็นจุดชุมชน รัศมีอยู่ สิบสอง กิโลเมตรครับ
สองกิโลเมตร
แต่ที่เราทำมาก็แค่ สิบสอง เซนติเมตรครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ครับ
ยี่สิบสี่เซนแล้วก็จากแหล่งชุมชนกระจายไป
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยแล้วต่อไปก็คือมาที่
สถานที่ราชการ
สถานที่ราชการและสถานที่สุดท้ายอันนี้คือ
อุตสาหกรรมครับ
อุตสาหกรรมทำไมอุตสาหกรรมถึงต้องมีสองเสาอ่ะ
เพราะว่าอุตสาหกรรมต้องใช้ไฟฟ้าเยอะครับ
ถ้าให้อธิบายเพิ่มเติมนะจากในรูปเนี่ยเนื่องจากพื้นที่โรงงานมันกว้างถ้าเราใช้เสาเดียวแค่รัศมีสิบสองกิโลเมตรมันไม่พอมันก็เลยต้องมีอีกเสาหนึ่งเพิ่มมามันก็เลยครบสำหรับโจทย์ข้อนี้พวกคุณก็ทำได้ถูกต้องภารกิจนี้ผ่านครับ
ค่ะบอก Mister Zero ด้วยค่ะ ภารกิจที่สองง่ายกว่าภารกิจแรก มีอะไรยากกว่านี้อีกไหมคะ สู้ค่ะ
ภารกิจที่สามผมต้องทำได้แน่นอนครับ เย้
โอเคเดี๋ยวรอรับภารกิจต่อไปจาก Mister Zero โทรศัพท์
สวัสดีครับ Mister Zero
สุดยอดมากๆนะผู้กล้าภารกิจนี้เนี่ยทำสำเร็จ <laughs> ฉันว่าพวกเธอเนี่ยน่าจะได้ความรู้เรื่องรัศมี แล้วก็เรื่องของการวางแผนต่างๆ ที่พวกเธอเนี่ยจะสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ และตอนนี้พวกเธอพร้อมแล้วหรือยังสำหรับภารกิจสุดท้าย
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพวกเธอพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยกับภารกิจรหัสเซฟปริศนา Puzzle Code
ภารกิจรหัสเซฟปริศนา Puzzle Code
อาชายินดีต้อนรับสู่ภารกิจที่สามครับ
สวัสดีครับ Mister Zero
สวัสดีครับ
มาถึงภารกิจสุดท้ายกันแล้วนะพวกล่า ภารกิจนี้เนี่ยพวกเธอจะต้องช่วยกันไขปริศนาเพื่อให้ได้รหัสเซฟสี่หลัก พวกเธอมีโอกาสกดรหัสเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นนะ และรหัสปริศนาในวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับ อืม ฉันไม่บอกดีกว่า แต่จะบอกว่ามันง่ายมากๆเลยแหละ ถ้าเกิดพวกเธอทำไม่ได้เนี่ยก็ไม่รู้จะพูดไปยังไงแล้วนะ <laughs> อ่า และสิทธิพิเศษที่พวกเธอจะได้ไปนั่นก็คือคำใบ้จากผู้ช่วยของฉันเอง ภารกิจนี้พวกเธอมีเวลาสิบนาทีเท่านั้นนะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปถอดรหัสกันเลย
ผู้ช่วยจะเปิดโจทย์เลยแล้วกัน พามพาม คำใบ้ก็คือ ค่าประจำหลัก
ได้คำใบ้ว่าค่าประจำหลักครับ เราก็จะหาจากค่าประจำหลักของหลักต่างๆ
ลองทวนข้อความนะบางแสนร้อยไหม พันตัวจนหัว ล้านล้าน
อุ้ยแต่เลขข้างบน เป็นไปได้ไหม
ห้าเจ็ดสามเก้า
อุ้ยขีดต้องเขียนครับส่วน
ห้า ร้อยเจ็ด พัน เก้า ล้านล้าน
ก็ยากนิดนึงครับแต่พอคิดไปเรื่อยๆแล้วผมก็พยายามเอาประโยคกับเลขมาสัมพันธ์กันมาทำให้เป็นเลขสี่ตัวครับ ล้านล้านเป็น
สาม
สาม
ห้าเจ็ดเก้าสามครับ
ห้าเจ็ดเก้าสามคิดว่าชัวร์
ห้าเจ็ดเก้าสาม
ชัวร์ วันนี้นะครับทีมของผมกับน้องๆเนี่ยครับก็สามัคคีกันมากเลยครับพวกเราทั้งสามคนเนี่ยครับช่วยกันไขปริศนาคำในกระดานนะครับ
ใครจะเป็นคนกด
เดี๋ยวสลับกันกดคนละเลขก็ได้
สลับกันกดคนละเลขไปครับ
วิธีถอดรหัสในภารกิจนี้ก็คือต้องพิจารณาคำอ่านจำนวนด้านล่างก่อนครับบางแสนร้อยไหมพันตัวจนหัวล้านล้านจากข้อความนี้จะเห็นว่ามีคำที่เกี่ยวกับค่าประจำหลักทางคณิตศาสตร์อยู่ทั้งหมดสี่คำซึ่งก็คือแสนร้อยพันและล้านล้านครับจากนั้นก็ไปดูที่จำนวนด้านบนครับว่าค่าประจำหลักแต่ละอันนั้นคือเลขใดเริ่มจากแสนก็คือเลขห้าในหลักที่หกร้อยก็คือเลขเจ็ดในหลักที่สามพันก็คือเลขเก้าในหลักที่สี่และสุดท้ายล้านล้านก็คือเลขสามในหลักที่สิบสามครับซึ่งล้านล้านนั้นมีค่าเป็นล้านเท่าของล้านจะเป็นเลขสิบสามหลักฉะนั้นรหัสเปิดตู้เซฟจึงเป็นห้าเจ็ดเก้าสามนั่นเองล่ะครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยผู้กล้าพวกเธอทำภารกิจนี้ได้สำเร็จจริงๆด้วย เรื่องไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องรอบตัว แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญในการดำรงชีวิตของพวกเรามากๆนะ ฉันหวังว่าพวกเธอเนี่ยจะเห็นคุณค่าของไฟฟ้ามากขึ้นนะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกลับไปช่วยโลกโดยการประหยัดค่าไฟด้วยล่ะ แล้ววันนี้เนี่ยพวกเธอสามารถเอาชนะฉันได้ ของรางวัลในตู้เซฟเอาไปเลยฉันให้ สำหรับวันนี้นะขอบคุณทุกคนมากๆนะที่มาร่วมสนุกแล้วก็ให้ความสุขฉันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย
ฝากบอก Mister Zero ด้วยนะคะ ว่าวันหลังเอาโจทย์ยากกว่านี้หน่อยค่ะ
ตอนนี้ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับ
สำหรับน้องๆทางบ้านสามารถเข้าไปร่วมสนุกตอบคำถาม รับของที่ระลึกได้ที่ Facebook Fanpage ThaiPBS Kids หลังจบรายการนะครับ และกดติดตามพวกเราในทุกช่องทางกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ชอบภารกิจที่สองครับ ที่ได้เอาเสาไฟฟ้าเนี่ยครับมาวางไว้จุดต่างๆ และเอาสายไฟมา พันไว้รอบเสาไฟฟ้าครับ
ภารกิจที่สามง่ายมากเลยค่ะ ก็แค่หาค่าประจำหลัก และก็ชอบภารกิจนี้มากเพราะว่าได้ของกลับบ้านด้วยค่ะ
ผมชอบออกมาเล่นเกมแบบนี้มากกว่าครับ เพราะว่ามันสนุกครับ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามรายการคณิต Mission นะครับ สนุกมากเลยครับ เย้